เรื่องราวของสิ่งดีๆในชีวิต ที่ต้องผ่านไป และเราก็ปรารถนาที่จะให้มีความสุข ในชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นพื้นฐานเดิม ในชีวิตของมนุษย์ คือการได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่พระองค์เพิ่มพูนให้เสมอ พระองค์ให้ชีวิตหลังจากที่เราไม่เคยมีอยู่ พระองค์ให้อาหารหลากชนิด และหลายช่องทางหลังจากได้รับอาหารจากสายสะดือเท่านั้นเมื่ออยู่ในครรภ์มารดา มนุษย์เองต่างหากที่เปลี่ยนความโปรดปรานของ พระองค์ให้เป็นการลงโทษ หลังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อิบราฮิมอายะห์ที่ 28 ซึ่งมีใจความว่า เจ้า มิเห็นดอกหรือ บรรดาผู้ที่เปลี่ยนความโปรดปรานของอัลลอฮ์เป็นการเนรคุณ และได้นำกลุ่มชนของพวกเขาสู่ที่พำนักอันหายนะ ความโปรดปรานที่สูญหายไป ถือเป็นส่วนสำคัญจากการลงโทษของอัลลอฮ์ และการมีสุขภาพดีด้วยการดูแลของอัลลอฮ์ถือเป็นความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่จำเป็นต้องขอบคุณต่อพระองค์ ขณะเดียวกันก็ต้องหมั่นขอความคุ้มครองให้พ้นจากความเจ็บป่วย การลงโทษที่มนุษย์ทุกคน เป็นการลงโทษจากอัลลอฮ์ ที่ฉับพลัน ไร้สัญญาณเตือน ยิ่งต้องทำให้ผู้ศรัทธาพยายามห่างไกลจากความชั่ว และฝ่าฝืนในทุกรูปแบบ พร้อม ทั้งต้องหมั่นดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่เสมอ สุดท้ายแล้วความผิดบาปไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะต้องละทิ้งอย่ามองข้าม ความผิดที่เราทำเล็กน้อยแค่ไหน แต่ให้เรามองว่าผู้ที่เราทำผิดต่อพระองค์นั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน เพราะความโกรธของอัลลอฮ์นั้นไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใด ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ด้วยเหตุนี้เอง เราผู้ศรัทธา ต้องหมั่นขอดุอา ตามที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเราเอาไว้นะครับนั่นก็คือ ดุอาให้สิ่งดีๆในชีวิตดำเนินต่อไป อ่านดุอานี้เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น ได้ประสบพบเจอ แต่สิ่งดีๆและดำรงไว้ ซึ่งคุณงามความดีและอยู่กับสิ่งดีมีความสุขตลอดไป อ่านดุอานี้ว่า อัลลอฮุมะอินนี อะอูซุบิกะ มินซาวาลิเนียมะติกะ วะตะฮาวุลิ อาฟิยะติกะ วะฟุจาอะติ นิกมะติกะ วะญะมีอิซะคอติกะ ความหมาย โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความโปรดปรานของพระองค์ที่สูญหายไป จากการดูแลของพระองค์ที่ถูกเปลี่ยนไป จากการลงโทษแบบฉับพลันของพระองค์ และจากทุกความ กริ้วโกรธของพระองค์ อย่าลืมนะครับ ดุอานี้ ขอให้สิ่งดีๆในชีวิตของเรา ดำเนินต่อไป อ่านดุอานี้กันอีกสักครั้งนะครับ อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินซาวาลิเนียมะติกะ วะตะฮาวุลิ อาฟิยะติกะ วะฟุจาอะติ นิกมะติกะ วะญะมีอิซะคอติกะ สำหรับ EP นี้ฝากเรื่องราวของ การที่เรา อยู่ในโลกนี้ และให้สิ่งดีๆนั้นดำรงอยู่กับเราตลอดไป อย่าลืมอ่านดูอานี้บ่อยๆนะครับเพราะ เราทุกท่านไม่ปรารถนาให้สิ่งดีๆนั้น หายไปจากตัวเราและให้เรานั้นคงไว้ ซึ่งสิ่งดีๆที่อยู่กับเรา นานๆและก็ตลอดไปในโลกนี้และหวังโลกหน้าก็จะได้รับความดีจากอัลลอฮ์ด้วย สุดท้ายแล้ว ที่สุดของชีวิต คือการเป็นคนที่มีความสุขถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่ เป็นคนธรรมดาที่อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานนั่นเองขอให้เราทุกคนนั้นได้เป็นผู้ที่โปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์